เป็นสามหกหนึ่งบ่
ว่าสร้างที่นี่แล้วไล่ไป คือ
หรือเป็นแปดหก
ปู่ให้แปดหรือให้สาม
เพราะว่ามันไปสร้างที่
ดีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมากับปู่คำแสนนะครับ มามาเพื่อขอโชคนะครับที่ใต้ต้นโพ ใหญ่ ที่แก่งสะพือ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อโกนเจ้าទាំងអស់ទាំងឡាយថ្ងៃនេះសូមបូជាគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃគុណព្រះព្រហ្មគុណព្រះអឹមគុណព្រះកាលដែលសន្ធិដ្ឋនៅក្នុងក្នុងស្ថាននេះមថាទេលោកតាមហារសីមេកងហ៊ីងភូមិធរណីចាស់ផែនដីនេះក៏ខ្ញុំសូមពួរសូមជោគសូមលៀបឲ្យកូនឲ្យចៅផងនេះបើថារបស់ប្រកែរបស់ស័ក្តិសិទ្ធិនៅក្នុងនេះក៏គេនឹងបានជីកឡើងមកក៏សូមឲ្យមេកងហ៊ីងពធរណីបើកផែនដី អោយកូនឲ្យចៅបានជីកឃើញបានសម្រេចដោយចិត្តប្រាថ្នាផងតាមប្រាសាទដែលប្រាសាទដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិស្ថាននេះក៏ខ្ញុំសូមអារាធនាឡើងមកអោយពួរជ័យកូនចៅផងเด้อតាយាយអរក្សអ្នកតានៅភូមិនេះក៏ដែលនៅត្រាក៏ដែលដែលសន្ធិដ្ឋនៅក្នុងនេះក៏ដែលតាប្រាសាទយាយប្រាសាទម្ចាស់នេះក៏សូមអោយពួរជ័យកូនចៅរស់ស៊ីមានបានរស់ស៊ីមានកើតគីជីក៏ឲ្យគេឃើញរបស់ឲ្យគេធ្វើបានសម្រេចដូចចិត្តប្រាថ្នាលក់នាអំពើគេនឹងបានធ្វើនឹងបានសាងអោយ
ក៏ក្នុងបាតជើងគេក្នុង
ជុំ ត្រង់លេខទីមកកបកប
ว่าแล้วสิยานลมที่เขาจะไปหาหองพิง เขาจะถ่ายรูป มา
ตัวนี้เป็นอหย่างปู่หยังครับ
ตามหารไซ
เพิ่นมีชื่อบ่
ปู่มหาฤาษีดูแลที่นี่แหละ
ปู่ฤาษีใต้ต้นโพ
โอ้ สีให้หวยให้เลขให้เบอร์คนเจ้า
สีนั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ยก็โอ้ยคืนเลข เก่งตามนี่ไง
ในมีดวงไฟออกจากตา
เก่งเลข
ฤาษีตาไฟบ่
โอ้ยตรงหนึ่งเลขทูบเลยกี่อ้อย โอ้ยระเบยระบือลือซาหลังโอเค
បានមកមើលច្រើន
បានមកមើលមកគន់
ฮะ เฮาคำนี้
ครับ
เฮาอย่าเอาลมยับเนี่ย กล้องบังพี่ละยับเนี่ย เอาสิถ่ายไปที่
อืม ครับ
เอาเห็นอยู่หนึ่งหันแต่ว่านี่ไม่ใหญ่นี่ นี่นั่นเห็นบ่นี่เห็นตาเปล่าเขาก็เห็นเราได้นี่
เห็น
แต่เขาบ่ฮู้ว่าผู้อื่นเห็นบ่แล้วยิ่งเห็นแหวอยู่นี่เห็นบ่
เห็นผู้หญิงยิงแขวอยู่
นี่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 เห็นบ่
อืม
บอกเบอร์เพิ่นแน่เพิ่นอยากได้เบอร์นี่ไม่ยิ่งเห็นบ่
อืม ครับ
เห็นบ่
ครับ
นี่เห็นไหม
เห็นเป็นรูปผู้หญิงบ่ครับ
นี่เห็นไหม
ตรงใดครับ
เขาก็เปลี่ยนให้ดูนี่
ตรงนิ้วนั่นแหละ
เออตรงนี้นี่ นี่ บนไม่ยิ่งแล้วผู้ชายแล้ว นี่อยู่นี่อีก เบิ่งที่ละปูเปลี่ยนหน้าเป็นคนให้เบิ่งเลยนี่ ดูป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 ูไปใส่ล่ะ
อืม
นี่หันข้างให้อีกเห็นปะ
ครับ
เห็นปะ
ครับ เปลี่ยนหน้าเป็น
ปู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 
ปู่
ยิ้มเบิ่งปู
อืม
นี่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 เห็นปะ
อืม
โอ้ยกองเฮาโอ้ย พ่อใหญ่
ปู่ยิ้ม
เนี่ยหัวเห็นปะเห็นปะไอ้อาปากว่าไงเลย เนาะ
อืม ครับ
อุ้ย นี่ถึงใจป่ะ มึงที่ล่ะเห็นป่ะมันของกี่ตัวเลยเนาะ อุ้ยนี่นี่เพิ่นนี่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  นี่นี่นี่เพิ่นนี่นี่นี่
ครับ
โอ้ย นี่
อืม
นี่หนวด
ตรง ตรงหนวดบ่ครับ
หนวดเฟิร์มเลยปู
เอาเบิ่งตัวเลขเด้อท่าน
หนวดเฟิ้มเลย
เพิ่นอยากได้เลขเด้ให้เลขเพิ่นแน่
ให้เลขเพิ่นแหน่
นี่เพิ่นจุดธูปอยู่เนี่ย อุ้ยนี่นี่ถ่ายเอาเร็ว นี่เห็นไหม
ครับครับ
เพิ่นมากินผลไม้
มากินผลไม้แล้วไสครับ
เห็นไหมนี่กินสับปะรดเลยเออ
อา
หลายคนเลยกินแซ่บๆเด้อปูเด้อ
ครับ
กินแล้วก็ บอก
บอกเลขเพิ่นเนาะ
บอกเลขเพิ่นเนี่ยเพิ่นอยากได้เลข
ครับ
ผู้มากเล่นก็มากเนาะ
ครับ
นี่ นี่นี่เห็นเลขบ่
มา
เห็นบ่
เห็น
สองอะไร เห็นไหม
อยู่
นี่นี่นี่ นี่เป็นคนละหน้าเป็นคนละเป็นหน้าคนละเมื่อกี้ให้เป็นหวย ให้เป็นเลขนี่เห็นไหม นี่ ปูปูเอาใหม่เอาใหม่เขายังดูไม่ทันเลย
อยู่กับท่านได้หายจ่อย
ไม่พอโลเนาะ ปู ปูปูปูเห็นป่ะนี่ เห็นนี่ไหม นี่
ตรงผลไม้บ่ครับ
ไปเอาสิดู
ตรงผลไม้
บ่แล้วอยู่บางโต๊ะบางนัดเลยเดี๋ยว
โต๊ะบักนัดอ๋อ
นี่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 เห็นป่ะ เห็นเห็นบ่เห็นผู้เฒ่านี่บ่ นี่เห็นไหม นี่
ขึ้นขึ้น
นี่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  นี่นี่เพิ่นใส่หมวกคือทหารไปใส่ละ นี่ นี่นี่นี่ โอ้ย ไม่ให้เหรอ โอ้ยเออเออ บางทีล่ะปูลงหัวหัวซื้อบ่ได้เด้ปู
มาแล้วนะเลขหยังนะเลขแปดบ่
ให้โชคให้ลาภข้อยแหน่
แปดค่ะตัวแรก
มึงที่ล่ะ
ตัวแรกนะแปดแล้ว
มึงที่ล่ะ หัวถึงหัวเราเลขสองนี่ เนาะเลขหยังล่ะเนี่ย นี่
สองเดี๋ยวผมสิเบิ่งอันนี้โอ้นี่มีมีเป็นแปดแล้วนี่
นี่เรามาอยู่หนวดเรานี่เห็นบ่ ปูขึ้นมาชัดๆขึ้นมาชัดๆปูเลขแล้วนี่
ยังคือแดงจังสั่น แดงจังสั่นเด้อ
รางวัลที่หนึ่งว่ะปู ไม่เปล่าเขาตื่นเต้นไง
แดงจังคืนตัวนั้น
บางทีล่ะนี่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  เห็นบอกคนเป็นคนให้เบิ่งหมดเลย เห็นไหม หัวเราะว่า พ่อใหญ่หัวเราะว่า ว่าพี่บ้าบ่ปู นี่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  ปูเป็นหยังล่ะแดงๆนี่
ปูหัวเราะบ่
อะไร
ใส่ปูอ๋อ
โอ้ยริบิน
แม่ว่าโอ้ยเล็กวิ่งเลย
นี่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 เป็นหนาคนเนี่ย นี่เอ้าเป็นไหนล่ะปู โอ้ย
มาแล้ว
ปู เลขแปดแปดยังล่ะ
เลขแปดแล้วครับ
บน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 
แปดเก้า
แม่ว่าแปดเก้า
แนวเห็นเลขเก้าอยู่
อ่ะส่งแม่ส่งให้แม่เบิ่งดิ
แม่นบ่
แปดยังบ่ทันมันยังออกมาบ่ทันครบครับ
หนึ่งหันปูแล้วหันขางเนาะ
นะ
หัวลงไปหัวเขาดู
ปูหันข้าง
เอ๊ะ นี่พ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่นั่นมึง
แปดหก ปูแผ่รัศมีนะ
นี่นี่ นี่
ถ้ามางวดเมื่อกี้ล่ะอือ
เจ็ดเจ็ด เห็นปะ
<laughs>
เบิ่งนะของใต้ดินมันเป็นยังไง เอามาเบิ่งไง อุ้ยบางทีนี่คนขึ้นมาเป็นนังเลย เนาะ
ครับ
นี่นี่ โอ้ย
รากต้นโพทะลุสังกะสีลงมานี่เลย
เดี๋ยวบางทีนี่ นี่ อยู่ใต้นี่มีพระ ยาคูเก่าเพิ่นฝังไว้เป็นปี แต่บ่ฮู้ยังอยู่บ่
เพิ่นมีอันนั้นอยู่นี่ใต้นี่บ่ครับ มีพระบ่
น่าจะมี
ได้ยินว่ามีพระอยู่ใต้นี่
บ่ฮู้แล้วเขาเพิ่นแต่เพิ่นว่าฝังไว้ใต้
ใต้ฐาน ฐานนี่
มันเป็นฐานมันเป็นเจดีย์เก่า
อ๋อ
เราจะมาทำเป็นเจดีย์ขึ้นมา
อ๋อต้อง อืมครับ
เป็นควันขึ้นมาถึงนะ
ถ้าจุดเมื่อตะกี้เป็นยังเนาะ
จุดหัวแตกติ๊กแล้ววันนี้นะ
อืมกี่ห้า
เลขหนึ่งมาก
รากต้นโพทะลุ ทะลุสังกะสีลงมาเลย อืม
แปดหกหนึ่ง มาดูกันว่าจะเป็นแปดหกหนึ่งไหม
โอ้เด็กน้อยกินบักพับเลย
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นปู่เขียน
เห็นน่ะ เออ อืม
เลขแปด
สี่น่าจะเป็นสี่เลย มีแต่เด็กน้อยได้กินบักพับ ไม่พี่มีแต่เด็กน้อยเนี่ย มีบักพับ
หัวแหลมสี่
หนึ่งก็ได้เลยหนึ่งก็ได้น่าจะเป็นหนึ่งเนาะ
หนึ่งหรือสี่
ต้องเป็นยอดใส่ โทรศัพท์เจ้า
บ่ได้บ่เห็นโอ้นี่แตกกลางแล้วแตกกลางแล้วนะ
ศูนย์แปด
เออแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว
แปดหกหนึ่ง
เริ่มแตกแล้ว
แตกเพราะอะไร
แตกแล้วครับ
รางวัลที่หนึ่งแตกแม่
รางวัลที่หนึ่งแตกแล้วแปดหก
แปดหกหนึ่ง
หนึ่งแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง ของเท่แล้วแปดหก
เออ
อุ้ยเพิ่นขึ้นมาแล้วแคปหน้าจอไว้
มีได้ถ่ายแล้วดู
นี่เห็นว่าเราขึ้นเลยนี่เห็นนะ ไปใส่ละปู
นี่
ที่ละ เห็นไหม
อืม อ่ะแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง แตกกลางแล้ว แจ็คพอตแตกแล้วแจ็คพอตแตกแล้ว แจ็คพอตแตก
แปดแตก
นี่
เป็นสี่
แปดแปด
เป็นสาม
แปดแปดหกหนึ่ง
เห็นบ่เพิ่นเพิ่นขึ้นมาอยู่ด้วยแบบ
แปดแตกครึ่งแล้วนั่นแตกครึ่งมาแล้วแล้ว แตกมาถึงเลขหกแล้ว
แปดแตกออกก็เป็นสาม
แตกออกมาถึงเลขหกแล้วครับ
ปกติมันแตกอยู่บ่ถูก
ก็เป็นเลขสาม
บ่
แตกเลยสี่
อันนั้นมันหารสองมันเป็นสี่
เริ่มแตกใหญ่แล้วเริ่มแตกใหญ่แล้ว แตกใหญ่แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม
เขาบอกให้ให้ลบแปดออกก็เหลือหก
สี่
แค่นั้นเอง
สุดแล้วสุดแล้ว
แปดไม่ต้องเอาตัดออกไปเลย
ตัดออกไปเลยแปด
ครับ ควันขึ้นแรงเนาะ
เสาปู่พอดีเลย
มันวนกลับมาที่ด้านโน้น
วนแล้วมันครบแล้วเนาะ
แปดหก
ชัดแล้วควันธูปหายแล้ว แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง